ชนเลยชนเสร็จปุ๊บมึงลงทางป้ายป้ายขวาป้ายขวาสีเขียวอ่ะ
วิ่งอย่าตันกดด้วยนะ
เออมึงชนไปก่อนรอบแรกชนก่อนแล้วก็สั่งลงเลยลงป้ายป้ายเขียวนะ ลงป้ายเขียวนะป้ายเขียวนะ ไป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 
สวยสวยข้าบ้านบางระจัน
วิ่งกระ
ไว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 
ไอ้คุย
โหลพี่บอกต่อด้วยนะเวลา
อย่าลืมนะอย่าลืมนะพี่แค่สั่งลงป้ายเขียวด้วยทุกคนอย่าลืมด้วยมึงยิงมันเด้มึงยิงมันเด้มึงยิงมันเด้
ไอ้มันมันไกลมันไกลไม่เป็นไรไม่ไกลชนก่อนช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 น
มารวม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  ป้ายเขียวนะป้ายเขียวทุกคนป้ายเขียวนะป้ายเขียว
มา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 
ป้ายเขียวนะป้ายเขียวนะป้ายเขียวนะ
ดีมเห็นป้ายเขียว
มารวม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 
ป้ายเขียวป้ายเขียวป้ายเขียว
ป้ายเขียว
ปืนปืนมาอยู่หลังบ้านเราปืนอยู่หลังบ้านเราให้หมดเลยมาปืนมาปืนมาหลังบ้าน
ป้ายเขียวป้ายเขียว
ปืนมาหลังบ้านปืนมาหลังบ้าน
ลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
เพื่อน
เพื่อนลงแล้วนะเพื่อนลงแล้วนะเล่นไหนเล่นไหน
วิ่งไปป้ายเขียววิ่งไปป้ายเขียววิ่งไปป้ายเขียว
กูกูยิงกดอยู่บ้านเขานะ
หลังบ้านเรา
พี่เกตอยู่ไหนพี่เกต
อยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้านมัน
ตรงกลาง
ไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อม
ยกรถถึงเงินนายยกยกรถถึงเงิน
โอเคไล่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 เปิดใช่ไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไล่ไล่เลยไล่เลยไล่เลย
ไล่เทแรกเหมือนกันนะ
ไอ้ยกกู
เปิดเงินเปิดเงินเปิดเงินศูนย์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 
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
ไปยกนี่เอายกนี่
แท็กแท็กแท็กตรงเขาแท็กเขาแท็กเขาแท็กเขาเคลียร์ดิเคลียร์ดิแท็ก
มึงมึงไล่ตัวนอกนี้ไล่ตัวนอกนี้ในไฟยิงได้อยู่
แลมโบแลมโบมันแตกแลมโบมันแตก
ไม่เอายกนี่เอายกนี่เอายกนี่
ไม่ไม่ต้องสุดไม่ต้องสุดไอ้เหี้ย
อยู่หลังบ้านมันนะ
เหี้ยฆ่าไปสัตว์
กูก็กูก็
เอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมา โง่เหี้ยควายทำครัวอะไร
ตะโกนหน่อยน้องอย่างเงียบเจ
มาบูทมาบูทมาคิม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 บูท
กลับไปลงกลางกลับไปลงกลาง
เล่นตรงกลางกับเล่นตรงกลางเพื่อนกับเล่นตรงกลางกับเล่นตรงกลางเอ็มีรวมตรงกลางเอ็มีรวมตรงกลางไว้นะรวมตรงกลางเพื่อนอย่าเล่นคนเดียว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 อย่าเล่น
ชุบแล้ว
กูตายเหี้ย
ชุบเลยพี่ชุบพี่ชุบเลย
เอาลุงมาลงมาตายทำไมเนี่ย
รถแม่งตกอยู่ในกลางไฟดิไม่ไหวดิ ไปไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป เอาศพบอกเอาศพบอกไปเอาศพบอกไปเอาศพบอกไปเลยให้เพื่อนเลย มันมียาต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 ันเอามีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดไล่เปลี่ยนมีดไล่อย่าอย่าวางแบบนั้นอย่าวางแบบนั้น ปิดปิดปิดให้มันชุบดึงศพมาดึงศพบอกดึงศพบอกดึงศพบอก ดึงศพบอก ดึงศพบอกดึงศพบอกดึงศพบอกมันชุบป้ามันชุบป้ามันชุบป้าไปไปในไฟไปในไฟไปในไฟคนเดียวพอ ชุบชุบเปลี่ยน
ไว้จะแตกกันแล้ว เองหนึ่งดิ ตายจ้ะ เฮียหนึ่งเฮียหนึ่ง
ไม่ได้ไหนวะ
ปืนเฮ้ยแม่ปืนเลย เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อย
แล้วมึงก็จะแพ้กูไงที่โง่ที่ขยะ ดีมให้เล่นกันไว้ดีมให้เล่นกันไว้ต่อต่อรวมกลางต่อรวมกลาง
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิ
คือแล้ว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 สบอกด้วยสบอกด้วยสบอกด้วย
ออกกันหน่อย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 
ไอ้เจ๊เพื่อนเปลี่ยนปืนด้วยเจ๊
เฮ้ยมึงเปลี่ยนปืนด้วยนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ยเอาเพื่อนบอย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 เพื่อนกลางไฟมันนุ่มเพื่อนไปมันนุ่มเพื่อนไปเอาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมากลางไฟกลางไฟไปเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา เข้าไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปไงด้วยเคลียร์ให้จบ
เฮ้ยตัวนี้ชุบ
ดูข้างในด้วยดูข้างในด้วยข้างในข้างในเติมข้างในหน่อย กูตาย เฮียกูแม่งล้มแล้วไม่เหรอ
จบมันหมดแล้ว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 ตายตายไอ้สัส
จะไปไหนไอ้เหี้ยกระจอก
เปลี่ยนปืนด้วยนะเปลี่ยนปืนเล่นเปลี่ยนปืนปืน ไปไปไป
ทำเหี้ย
แก๊สผมยิงยกกระสุนหมดแล้ว
สวยไอ้เอากระสุนที่พี่มีพี่มีภูมิเลขอะไร
มีอยู่เหลืออยู่
โอเคสวยเอาให้ตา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 ย เอาให้ตายตายปะ
พี่เกตยิงหนักไฟมาหน่อยหนักไฟเรายิงหนักไฟเราหน่อยพี่
เอาศพไหน
เอาศพออกให้หน่อยพี่หยิบหยิบศพออกให้หน่อย
เฮ้ยต้องเอาศพออกต้องเอาศพออกต้องเอาศพออกช่วยเอาศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อย เอาศพออกอีกเอาศพออกอีก
หาหารถดิพี่หารถดิ ลุกลุกขึ้นมาตามดิ
พี่เกตไปยิงตรงกลางหน่อยพี่
ได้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 
พี่เกตพี่เกตบอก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 หลังรถไฟเอาศพออกมาให้หน่อยเอาศพมารถ
ไอ้เอาศพมาทางรถไฟทางรถไฟทางรถไฟเอาศพไปทางรถไฟศพไปทางรถไฟ เฮ้ยเฮ้ยบอยบอยกูขอนัดหนึ่งบอยกูไปซ่อมรถบอยขอนัดหนึ่งยิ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 ง หมายสัตว์แล้วกูขึ้นรถแล้วไอ้เหี้ย
สุดไปสุดไปสุดไป
เฮ้ยขอปืนไม่นึงขอปืนไม่นึง
ตู้ชุบพี่
เชี่ยวว่าวเชี่ยโง่สามเชี่ยวว่าวเชี่ยวว่าวสามสามเดมสามให้ตาย
ต่อเหี้ยขยะคุยไม่ได้หลังบ้านเลยไม่ได้หลังบ้านไม่หลังบ้านเลย
มามาขึ้นรถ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 มา
ไม่หลังขวาหน่อยไม่หลังบ้านหน่อยแล้วไม่หลังบ้านหน่อย
DMH ใครมีปืนถือปืน DMH ใครมีปืนถือ
สวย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 คืนแล้วคืนแล้วไปเอาศพดูดูข้างนอกด้วยไอ้ปืนปืนปืนดูรอบนอกดิรอบนอกดิรอบนอก โอเค
ชิวแล้วไอ้เหี้ย
ตรงไหนเพื่อนโดนตรงไหนบอส
ล็อกล็อกยิงล็อก
เฮ้ยกูควักปืนไม่ออกวะ
ตรงคุกนี้ตรง
ออกได้นะ ใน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 วอพี่ช่วย
หาใครนะหาใครนะ
รอบนอกอะรอบนอกอะมันเอาศพเพื่อนเราไปทิ้งหรือว่ามันเอาศพไปกักรอบนอกนะ
ปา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 ปืนปืนปืนหารอบนอกเลย
เดี๋ยวไปดูบ้านมันนะพี่มีใครมากับผมคนนึงปะบ้านมันนะบ้านมันนะผมเห็นมันขับไปทางบ้านอะ
บ้านเหรอเออมึงเอ้ยใครใครไปดูดิใครไปดูดิ อ่ะไปกับพี่ไปพี่ปะ
ใครใครใครมีระเบิดในรถปะใครมีระเบิดในรถปะ
ระเบิดไม่มีว่ะไม่ได้พกมาเลยว่ะ
ไฟมันคืนแล้วมึงจำได้นะว่าศพทิ้งไว้ตรงไหน
มีศพมีศพอยู่มีศพอยู่ที่ผมอยู่ใต้สะพานหลุย
กูหายไปหนึ่ง
เหลืออยู่สองเลย
จังพี่ในไฟหมดจัง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เฮ้ยใครอะหลังหลังโฮมโปรอะ เพื่อนใครหลังโฮมโปร
พี่ติมพี่ติมพาเพื่อนขึ้นรถดิสี่คนเดี๋ยวกูส่งโลให้กูกักศพเยอะมาก
โซนโซนถึงไหนอะโซน โซนถึงบ้านมันยังโซน
ผมจะไปผมไปส่งเพื่อนพาพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
มาใต้สะพานหลุยได้นะ
ไอ้รถไอ้ยกศพไม่รอดนะ
มันถือศพได้ป่ะใครไม่ได้ถือศพป่ะมันถือศพได้ป่ะ
เฮ้ยมันต้องมีระเบิดว่ะโฟนกูไม่มี
ตรงนั้นหายไปแล้วตรงนั้นหายไปแล้วค่ะ
เอ้ยมีใครขึ้นรถมาได้ปะจะไปเอาศพที่ไอชุนไอชุนมาส่งลงมา
มีมีใครพกระเบิดไว้บ้างพี่เป็นระเบิดบ้านทิ้งไว้หน่อยได้บ้านระเบิดบ้าน
นะห่อห่อห่อบ้านนะ
เอางี้ให้เพื่อนให้เพื่อนเอาศพกลับบ้านให้หมดเลยภูมิค่อยห่อพร้อมกัน
ได้ได้พี่เกต
แต่
ว่าพอเปลี่ยนหัวแก๊งแล้วเหมือนจะดูดีขึ้นนะพี่
เมื่อกี้เหรอ
เออพอเปลี่ยนหัวแก๊ง
กลางไฟหน่อยมาศพกลางไฟหน่อย
แต่ยังกากอยู่
อย่าลืมนะที่มึงไปทิ้งไว้อะ
ใครไปทิ้งอะไรไว้ตามไปเอาศพด้วยเด้ออย่าลืม
ศพตรงไหนไปเอาศพด้วยนะ
ไอไอล็อกไปเอาศพตรงนู้นเลยนะ
มี
กูยิงจนกระสุนหมดอ่ะไอ้เหี้ยไหนวะมันไม่ขึ้นเว้ย
รับไปกินมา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 รับไปกินกลางไฟ
ไอชูนมันส่งโลให้กูมีอะไรกูไม่เห็นรูปอ่ะ
เฮ้ยมึง
หกศูนย์เก้าหกตรงนี้มีรถสี่รถสี่รถสี่กลางไฟรถสี่ขึ้นรถมาหน่อย
พี่เกดตัวนี้ไหมพี่เป็นบวกสี่
อีกคนนึงอีกคนนึงมีใครไหมอีกคนนึงยังไม่มี
มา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 
ผมผมพี่อยู่ไหนพี่
มึงฟังกูนะพวกมึงกาก
แก๊งแม่งไม่มีเฮียอะไรเลยสวยโคตรกากเลย
กากไอ้ควายยังไงก็กาก เล่นกี่ปีกี่ปีกี่ชาติมึงก็กากไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรจริงๆนะเว้ยมึงมั่นหน้ามั่นใจตรงไหนวะพวกมึงจะมาชนะพวกกูน่ะ
มากลางไฟมากลาง
ผมกำลังไปเอาศพมาเบรกแป๊บนึงครับ
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนทิ้งเลยพี่ทิ้งเลย
ทรงเหมือนดีเป็นเหมือนเดิม
เห็นปะเห็นไหม
เดี๋ยว
ไอชวนมันส่งโลให้กูข้างบนอ่ะ
พี่พี่เกตใต้สะพานหลุยมีอีกนะพี่เกต
โอเค
ใครมารับแจ็คกี้หรอ
ใช่มีเคสนะ
ได้แจ็คไปรับแจ็คแจ็คดิ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ฟังใครเอารถแรงป้าเฟอร์มันหลุด
เฟอร์เหรอ
ผมเอามาแล้วนี่ไงแต่ว่ามีสอง
กูเองกูเองกูเอง
มามานั่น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 พี่โก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเสร็จยางเสร็จแล้วกลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ใครตรง
ไอ้เจมึงไม่มาเว้ยมึงมาเรากูเจเจตี้
เฮ้ยใต้สะพานหลุยมี
ไอ้ล็อกล็อกล็อกเอาศพยังล็อก
ใต้สะพานเหรอพี่ผมกำลังไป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 
ตั้งสะพานหลุย
เอาศพไปบ้านนะ
ล็อกไปเอาศพยัง
อยู่อยู่ไหนพี่ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาเองเดี๋ยวพี่ไปเอาเองเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง
ผมมาแล้ว
รถสี่เมื่อกี้ไปเอาไป
เฟดยังเฟดยังกลับบ้านได้ไหมกลับบ้านได้ไหมกลับบ้านได้ไหมปาปาไปไปกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเคลียร์กลับบ้านด่วนๆเลยด่วนๆเลย
ขากลับมามาหน่อยมาหน่อยมีศพนึงอยู่ที่พื้น
ไอ้เหี้ยกูไม่มีศพกูไม่มีศพเลย
ไปเอาที่พี่ชอนพี่คิมพี่คิมพี่ชอน
เสียมาใต้สะพานหลุยเสียใต้สะพานหลุยผม
โอเคใต้สะพานหลุยกำลังไป
ใช่มา
ใครเอาระเบิดนะบ้านมันไหมอ่ะมันมีเพื่อนเราโดนกักอยู่สามศพอ่ะ
ขอขอขอปืนได้ไหมอยากได้ปืนว่ะ
เอาเอาเอายกสดไหมยกสดไหม
ไปมาอีกเสียตรงอีก
มาแล้วชอนมาแล้วชอนใต้สะพานหลุย
ทำไมแก๊งมึงกากกันขนาดนี้วะกูถามหน่อยจะกี่เดือนกี่ปีอะไรมันก็สู้พวกกูไม่ได้อะ
ใต้สะพานหลุยผมอยู่ใต้สะพานหลุย
เนี่ยเลยเลยมาหน่อยฝั่งเนี้ยฝั่งฝั่งเขาอ่ะเห็นไหม
เฟอร์น้ำเงินไม่ต้องยิงนะของกูได้มาของรถหลุดมันมานะ
เออสวยไอ้โก
พี่พี่ลากแค่นอกเมืองบ้านถ้าลากในเมืองเดี๋ยวเคส
รถพวกมันงานหมดเลยใช่ป่ะฮัลโหล
เคลียร์กันยังอ่ะเคลียร์กันยังอ่ะเคลียร์กันยังอ่ะมามาบ้านแล้วก็ให้ห่อพร้อมกันมามาบ้านห่อพร้อมกัน
จะถึงบ้านจะถึงบ้านสอง
คนคนมีหน้าที่ไม่ต้องอุ้มนะ
เว้ยไปเอากูไปกักกักบ้านนี่คุยกักไหนกักไหนกักไหนนี่นี่พี่พี่แจ็คพี่แจ็คเคลียร์หน่อยพี่กักไหนพี่เคลียร์หน่อย
มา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 ปล้นเอาของดิมามาโหอาเธอร์ลั่นจัด
จริงคุย